TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวโลก พูดถึงคนไทย หลังจากที่พวกเขาได้ดูคลิปการแข่งเรือหางยาวของเมืองไทยมาฝากกันนะคะ การแข่งเรือหางยาวอาจจะเป็นภาพที่ชินตาสำหรับคนไทยหลายๆคน แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้ว มันคือเรื่องที่น่าทึ่ง น่า Amazing มาก มียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติหลายคนในเมืองไทย เพื่อทำคลิปการแข่งเรือหางยาว มีเว็บข่าวต่างประเทศ เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการแข่งเรือหางยาวของไทย อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องที่แอดนำมานี้ มีผู้ใช้งาน YouTube จากทั่วโลก เข้าไปรับชมกันแล้วมากกว่า 7,900,000 วิว มีการแสดงความคิดเห็นจากคนทั่วโลกมากกว่า 1,600 ครั้ง และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube จากทั่วโลกที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าคนไทยเก่งมากในเรื่องของการ modify เครื่องยนต์สำหรับทำเรือแข่งและรถมอเตอร์ไซค์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วอะดรีนาลีนในเส้นเลือดของผมนี่ดีดพลุ่นพล่านไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันบ้าไปแล้ว พวกเขาขี่กระดาน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์2จังหวะขนาดใหญ่ที่ด้านหลัง ผมดูยังไงมันก็เหมือนกับการยกเอาระเบิดมาตั้งไว้ที่กระดาน และพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลาเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทัศนคติของคนไทยสุดยอดมาก ผมเป็นคนเวียดนาม แต่ขอชื่นชมพวกคุณจากหัวใจเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณรู้ไหมว่าผมชอบเมืองไทยตรงไหน พวกเขามีการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม พวกเขาทำงานหนัก เวลาเล่นก็เล่นกันอย่างเต็มที่ เวลากินก็จัดหนักจัดอย่างยิ่งใหญ่ พวกเขาคือที่สุดในโลกนี้ พวกเขารักที่จะเป็นแบบนั้น นี่แหละประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกนายคือช่างเครื่องและวิศวกรที่เจ๋งมาก ดูสิว่ามันเนี้ยบแค่ไหน บอกได้เลยว่าพวกเขาใส่ความพยายาม ใส่ความภาคภูมิใจลงไปด้วย ผมอยากมี skill พวกนั้นบ้างนะ พวกคุณน่านับถือมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นไอเดียกีฬาที่ไร้สาระมาก จนกระทั่งได้ดูคลิปนี้ การกลับไปเยือนไทยอยู่ใน list ของสิ่งที่ต้องทำก่อนตายของผมตลอด แต่ตอนนี้การแข่งเรือจะเข้าไปอยู่ใน list นั้นด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเจ๋งกว่าและน่าดูมากกว่าเรือ hydrofoil เยอะเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอิจฉาสุดๆเลย มันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งไปเที่ยวเมืองไทย หนึ่งในประเทศสวยงามที่สุดในโลกนี้ ผู้คนที่นิสัยดีที่สุด อาหารอร่อย และเรือไม้ handmade กับเครื่องยนต์บนแม่น้ำแบบนั้น โคตรเจ๋ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องความใจถึง ความซาดิสต้องยกให้คนไทย มีกีฬาแปลกๆให้ดูเยอะ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย วิ่งแข่งควาย แข่งรถไถนา หรือแข่งเรือเร็ว ช่างไทย วิศวกรไทย เก่งด้านการดัดแปลงและออกแบบครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรือเล็กมาพร้อมกับเครื่องยนต์2จังหวะ ความเร็วสูงสุดมากกว่า 80 นอต นี่เหมือนบ้าระห่ำมากๆเลยนะ แอดไปลองแปลงค่ามานะคะ 80 นอตนี่ก็ตกประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ เร็วมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปเมืองไทยมาหลายครั้งแล้ว สนุกทุกครั้ง และรักชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายของที่นั่นมาก ความใจดีและรอยยิ้มคือของจริง ผมรอที่จะกลับไปที่นั่นอีกครั้งไม่ไหวแล้ว และหวังว่าจะได้เปิดหูเปิดตาให้มากกว่านี้ รวมทั้งไปดูเรือพวกนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองไทยมีเอกลักษณ์มาก พวกเขายกระดับการแข่งขันขึ้นไปอีกขั้นตามสไตล์ไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ อีเวนต์แบบนี้ทำให้ผมคิดถึงเมืองไทย มันเยี่ยมมาก มีแต่อีเวนต์เยี่ยมๆ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในประเทศไทยก็มักจะมีการเฉลิมฉลอง การแข่งขัน หรืออะไรสนุกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอด ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทย ประเทศไทย พวกเขาบ้าไปแล้ว ผมนี่โคตรทึ่งเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เคยไปเมืองไทยตอนปี 1994 มีช่วงเวลาดีๆที่นั่นมากมาย แต่ไม่เคยเห็นอีเวนต์แข่งเรือยาวแบบนี้เลย คนไทยใจดีมาก ผมมั่นใจว่าเราจะได้เห็นของดีๆแบบนี้ถ้าเรากล้าถามพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ บอกเลยว่ามันน่าเหลือเชื่อมาก ที่พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จจากเรือราคาถูกๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเป็นเรือที่คนไทยทำขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการแข่งขันเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่าทึ่งที่สุด สนุกยิ่งกว่าดูรถแข่งอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนฟิลิปปินส์นะ และบอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่คือที่สุดของที่สุดแล้วในเรื่องของการ modify เครื่องยนต์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบเรื่องแบบนี้จริงๆ มันเร็วมาก และคนขับก็ช่างกล้ามากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้โห เซิร์ฟบอร์ดติดเครื่องยนต์ สุดยอดไปเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความเร็วสูงขนาดนี้ ผมนี่ชื่นชมคนไทยเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความเร็วขนาดนี้ พวกเขาบ้าบิ่นมากๆ ริมฝีปากของผมนี่สั่นไปหมดแล้ว ตื่นเต้นที่ได้ดูคลิปนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยอดเยี่ยมที่สุด ทั้งช่างที่เป็นผู้ modify เรือและเครื่องยนต์ รวมถึงคนขับด้วย พวกคุณสุดยอดจริงๆ มันทำความเร็วได้ดีมาก อย่างกับดูรถแข่ง F1 เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วฉันรักประเทศไทยเลยนะ พวกผู้ชายบ้ามาก บ้าเหมือนคนบราซิลเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วอยากไปเที่ยวเมืองไทยทันที ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือสิ่งที่มักจะได้เห็นกันบ่อยๆ ในประเทศกำลังพัฒนา มันไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย แต่ดูแล้วสนุกมาก ฉันชอบแบบนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ นับถือพวกเขามาก คนเหล่านี้เป็นเจ้าของสถิติที่แท้จริง บางคนใช้เงินหมดไปหลายล้าน เพื่อซื้อเรือประสิทธิภาพสูง แต่กับคนบ้าๆพวกนี้ พวกเขาใช้แค่เรือขนาดเล็ก และเครื่องยนต์ของรถยนต์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อก่อนผมคิดว่าเรือมัดมอเตอร์ที่อเมริกาคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดแล้ว แต่พอได้มาเห็นแบบนี้ พวกเขาเหมือนบ้ายิ่งกว่าที่บ้านเราเสียอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะ น่าทึ่งที่สุด นี่พวกเขาทำความเร็วได้ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยใช่ไหมเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยนี่ของแท้เลย เรื่องความเร็วต้องยกให้กับพวกเขาจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรือเร็วของไทยโคตรอันตราย แต่ดูแล้วมันมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกคุณคลั่งไคล้ความเร็ว มีความเร็วอยู่ในสายเลือด จากทางหลวงสู่ทางน้ำ พวกคุณทำได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าที่อินโดนีเซียมีแบบนี้บ้างนะ การท่องเที่ยวของเราจะต้องบูมมากแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าบินได้ก็บินไปแล้ว น่าจะมีชุดแบบนักแข่งนะครับ ให้ดูยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อย ชาวต่างชาติให้ความสนใจนะครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก คนไทยเนี่ยสุดยอดจริงๆ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ